สวัสดีค่ะ มาดูนำ้เต้าอายุ 6 วัน กัดเม็ด แช่น้ำสัก 2-3 ชั่วโมง น้ำอุ่นนะคะ อายุ 6 วัน ที่จริงแล้ววันที่ 1เราไม่ได้กัด เพื่อนบอกมาว่าต้องกัดเม็ดมันจะงอกเร็ว เราก็กลับมากัด พอกัดได้ 2-3 วันเปิดดู งอกทุกเม็ด อันนี้จริงๆแล้วเราใส่กระถางนี้กระถางเดียวนะคะ ทีนี้เห็นมันงอกดี เราก็เลยแยกมากระถางนี้ 3 เม็ด นะอยู่แถวนี้แหละเม็ดหนึ่ง โตอยู่นะ หาไม่เจอ แถวไหนก็ไม่รู้ น้ำน้อยๆนะ ตอนที่ทำ อย่าแฉะมาก เอาหาไม่เจอ เนี่ยกัดเม็ด เห็นไหมคะ มันจะมาแล้ว เรากัดปลายมันนะ โตเร็วเพราะมันเป็นเปลือกแข็งเนาะ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าอะไรที่กัดเม็ด มันจะโตเร็ว เพื่อนๆลองไปทำดูนะ ลดหน่อยแล้วกบ ใส่ไปเยอะอยู่ค่ะ เพราะว่าทุกปีก็ใส่หลายเม็ดกระถางต่อกระถางเนาะ มันก็จะงอกมา 2-3 เม็ด อันนี้ก็โดนเอาออกมาจากตรงนี้ 3 เม็ดก็เดี๋ยวก็โผล่ค่ะ อันนี้ก็โผล่เมื่อคืน ตอนเย็นๆเราเอาไปใส่ไว้ที่ airing cupboard นะคะ คุณถ้ามี airing cupboard เพราะว่ามันช่วงที่เพาะเม็ดมันต้องการความอุ่นตลอดเนาะ มันไม่ต้องการน็อกจะความเย็นตอนที่กลางคืนตอนที่หนาวๆเนาะ เราพอใจมาก สองกระถางนี้ก็กินไม่ไหวแล้วค่ะ ชื่นใจ นี่ต้นยอเรา เราลงกระถาง เปลี่ยนกระถางช้า เจอความร้อนรากไหม้หมดเลย แต่ก็รอด ยังรอด แล้วก็เริ่มแตกใบต่อ ก็คิดว่าได้กิน อันนี้ปลูกไม่เคยได้กินนะ ถั่วพู แต่ฉันก็ยังปลูกอยู่ ไว้เจอกันรอบหน้าค่ะ อย่าลืมนำ้เต้านะ ฟักเราก็ปลูกนะ แต่ว่าเจอสลักกินไปเรียบร้อยแล้วต้องรอต้นใหม่